เรื่องย่อละคร ทุ่งเสน่หา ไพฑูรย์รักอยู่กับยุพินอย่างที่ว่าปักใจรักมั่นคง และตั้งใจว่าในอนาคตจะได้แต่งงานเป็นผัวเมียครองคู่อยู่ด้วยกัน หากแต่แม่สำเภาแม่ของไพฑูรย์กลับไม่คิดอย่างนั้น ดังนั้นสำเภาจึงคิดแผนจับแยกยุพินและไพฑูรย์ให้แยกจากกัน และหมายมั่นปั้นมือจะให้ไพฑูรย์แต่งงานกับคนที่เหมาะสมและคู่ควรกันมากกว่า แม่สำเภาใช้เรื่องที่บุญยืนมาแอบขโมยควาย บังคับให้ต้องยอมร่วมมือจับยุพินแยกจากไพฑูรย์ถึงแม้ทองหยดจะสงสารลูกเพียงไร แต่ก็ต้องจำยอมรับข้อเสนอที่สำเภายื่นมาให้ว่าจะให้ยุพินแต่งงานกับไพวัน ลูกชายคนโตที่เป็นโปลิโอแทน ถ้าไม่อย่างนั้นบุญยืนจะต้องถูกจับติดคุกหัวโต และเพื่อแยกให้ยุพินอยู่ห่างจากไพฑูรย์สำเภาก็วางแผนส่งให้ยุพินไปเรียนเสริมสวยใกล้ถึงปากน้ำโพ สำเภาพยายามให้ไพฑูรย์ได้ใกล้ชิดสนิทกับจันทร แต่ไพฑูรย์กลับไม่ได้รู้สึกรักชอบกับจันทรแม้สักนิด แถมยังทนคิดถึงยุพินไม่ไหว จนถึงขั้นแอบไปหายุพินที่ปากน้ำโพ และไพฑูรย์ก็ได้เห็นว่ายุพินคนสวยนั้นมีนายทหารหนุ่มสุดโก้อย่างผู้หมวดนิพัฒน์มาติดพันอยู่ ไพฑูรย์กลัวว่าจะมีอะไรมาพรากยุพินไปจากตน จึงจัดการซื้อแหวนทอง ขอมั่นยุพินเอาไว้ก่อน ยุพินเรียนเสริมสวยจบกลับมาบ้านหนองน้ำผึ้งตอนใกล้วันงานบวชของไพฑูรย์และมิ่งขวัญการกลับมาของยุพินทำให้ใครหลายคนดีใจที่เห็นยุพินสวยขึ้น โดยเฉพาะไพฑูรย์มิ่งขวัญ และนางแก้วใจ แต่คนที่ไม่ดีใจกลับเป็นจันทรที่รู้อยู่กับอกว่าตนเองกำลังจะมาแย่งไพฑูรย์ไปจากยุพิน ทั้งที่ยุพินก็เป็นเพื่อนตน แต่ด้วยความรักที่จันทรมีให้ไพฑูรย์และสิ่งที่สำเภาและแม่จำเรียงแม่ของตนจัดการให้จันทร จึงกระอักกระอ่วนใจ ทั้งที่รู้ดีว่าไพฑูรย์รักเพียงแค่ยุพินคนเดียว บรรยากาศงานบวชของไพฑูรย์ผู้คนต่างจับจ้องว่าใครจะเป็นคนถือหมอนให้นาค แม้สำเภาจะยัดเยียดให้ไพฑูรย์ใช้หมอนที่จันทรเป็นคนถัก แต่ไพฑูรย์กลับสลับเอาหมอนที่ยุพินถักให้เอามาใช้จนได้ งานนี้ทำเอาจันทรเสียหน้าถึงขั้นไม่ยอมโผล่หน้าไปในงานบวช และยิ่งสำเภาเห็นอาการที่พระไพฑูรย์มัวแต่จดจ่อกับยุพิน สำเภาเลยยิ่งไม่รอช้า จัดการส่งพระไพฑูรย์ไปจำวัดที่ปากน้ำโพ ทันทีที่บวชเสร็จก่อนจะดำเนินการแผนขั้นต่อไปสำเภามาเจรจากับยุพินด้วยตัวเองว่าจะให้ยุพินแต่งงานกับไพรวันลูกชายคนโตแทนพระไพฑูรย์ที่ต้องไปแต่งกับคนอื่นที่คู่ควรกันและจะไม่มีวันยอมรับยุพินเป็นสะใภ้เล็กเด็ดขาดหากยุพินไม่ยอมแต่โดยดีบุญยืนจะต้องติดคุกข้อหาขโมยควายและโดนยึดที่นาที่เอาไปจำนองไว้กับสำเภายุพินเสียใจหนักเหมือนฟ้าผ่ากลางหัวใจที่จู่ๆต้องมาพรากจากคนรักทั้งๆที่ไม่ยินดีทางเดียวที่ยุพินจะรอดจากการแต่งงานครั้งนี้ไปได้คือยุพินจะต้องทำให้พระไพฑูรย์รู้เรื่องการแต่งงานของเธอกับไพรวันให้เร็วที่สุดสำเภารู้เรื่องที่ยุพินพยายามเขียนจดหมายไปหาพระไพฑูรย์ที่ปากน้ำโพจึงสั่งให้บุญยืนจับขังและล่ามโซ่ยุพินเอาไว้ให้ดีเพราะกลัวว่าแผนการที่วางไว้ทุกอย่างจะพังก่อนงานแต่งในอีกไม่กี่วัน ยุพินเสียใจวาดหวังไว้ว่ายังไงพระไพฑูรย์ก็ต้องมาช่วยเธอแต่ก็เงียบหายไร้วี่แววของคนที่เคยบอกว่ารักเธอมากส่วนอีกคนคือไพรวันก็เสียใจจนเมามายและพยายามหาทางออกทุกวิธีที่จะไม่ต้องแต่งงานกับยุพินด้านยุพินเองเจรจาข้อตกลงกับไพรวันขอเปลี่ยนตัวเจ้าสาวจากตนเองเป็นนางแก้วใจที่กำลังตั้งท้องโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อหาทางออกให้กับทุกคนแต่สำเภาเกิดมารู้เห็นเข้าพอดีทำให้การเปลี่ยนตัวเจ้าสาวเป็นอันต้องยกเลิกไป ยุพินและไพรวันจึงจำใจต้องเข้าพิธีแต่งงานกันทั้งที่ไม่เต็มใจเลยคนทั้งหนองน้ำผึ้งต้องช็อกตกใจกับข่าวการตายแบบปุบปับของไพรวันเจ้าบ่าวหมาดๆที่เพิ่งแต่งงานเข้าหอไปกับยุพินงานนี้สำเภาเสียใจมากประณามว่าเป็นเพราะยุพินที่ทำให้ไพรวันต้องตายและอีกคนที่เสียใจไม่แพ้แม่สำเภาคือนางแก้วใจที่หมดร่มโพร่มไทรให้พักพิงแถมเรื่องลูกในท้องที่ไพรวันเคยรับปากว่าจะรับผิดชอบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนพระไพฑูรย์ก็ช็อกกับการตายของพี่ชายตัวเองเมื่อรู้เรื่องจากจินดารวมถึงเรื่องที่คนรักอย่างยุพินได้กลายไปเป็นพี่สะใภ้ของตัวเองซะแล้วยุพินกลับมายังหนองน้ำผึ้งอีกครั้งหลังจากงานศพของไพรวันยุพินนั่งรถยนต์คันโตโก้หรูพร้อมกับผู้หมวดนิพัฒน์เพื่อเย้ยทุกคนที่เคยดูถูกเธอและครั้งนี้ยุพินก็ได้ร่ำลากับไพฑูรย์อย่างเป็นทางการแม้จะเจ็บปวดหัวใจแต่ยุพินก็เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป ส่วนสำเภาและจำเรียงก็ยังคงดำเนินการให้ไพฑูรย์และจันทรได้แต่งงานกันดังที่ตั้งใจไว้ แต่ไพฑูรย์อยากจะติดทหารเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแต่งงานกับจันทร มิ่งขวัญลาสิกขาจากพระพร้อมเดินทางเข้าสู่ปากน้ำโพเพื่อเข้าไปเป็นทหารผลัดหนึ่ง ส่วนไพฑูรย์ก็พยายามตัดใจจากยุพินแล้วเข้าพิธีแต่งงานกับจันทรตามความต้องการของแม่สำเภาและแม่จำเรียง การแต่งงานของไพฑูรย์ทำเอายุพินร้องไห้เสียใจไปหลายวัน แต่สุดท้ายเธอก็เชิดหน้าใช้ชีวิตต่อไป โดยมีผู้หมวดนิพัฒน์คอยอยู่ข้างๆ ชีวิตหลังแต่งงานของไพฑูรย์3วันดี4วันไข้ เพราะจันทรอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ยิ่งพอตั้งท้อง อารมณ์ก็ยิ่งร้ายจนแม่จำเรียงและแม่สำเภา ก็ยังเอือมระอา แต่ไพฑูรย์ก็พยายามอดทน ส่วนจินดาก็รู้เรื่องที่เฮียกวงทำเด็กข้างบ้านอย่างปานวาดท้อง จินดาโกรธมาก แม้จะไม่ได้รักเฮียกวง แต่ก็ไปจัดการเฮียกวงที่ทำผิดศีลธรรม ในขณะที่ยุพินใช้ชีวิตดีวันดีคืน หลังจากตอบรับคำขอแต่งงานกับผู้หมวดนิพัฒน์ แต่ยุพินกลับคิดจะสร้างอนาคตตัวเองด้วยสองมือให้ดีกว่าเดิม เพื่อเอาชนะพวกหนองน้ำผึ้งทุกคน ยุพินเตรียมตัวเปิดร้านยุพินบิวตี้ อนาคตของอาชีพเสริมสวยที่เธอภูมิใจ และคิดจะรวยจนตั้งตัวให้ได้สักวัน โดยมีผู้กองนิพัฒน์คอยช่วยลงแรงทำงานทุกอย่าง จนบรรดาแม่และพี่สาวที่ไม่ค่อยชอบยุพินคัดค้าน และพยายามจะจับคู่นิพัฒน์กับคนที่คู่ควรกว่าอย่างศรีกัญญา ส่วนมิ่งขวัญและเฮียกวงก็เป็นพลทหารคู่หูสนิทสนมกัน และร่วมออกรบด้วยกัน งานนี้ทำเอาแก้วใจที่เลี้ยงลูกอยู่กับแม่สำเภาที่หนองน้ำผึ้งใจไม่ดีเลย กลัวว่ามิ่งขวัญจะตายในสนามรบ แต่มิ่งขวัญก็รอดกลับมาจากสนามรบ ทำให้มิ่งขวัญเริ่มโด่งดังว่ามีของดีติดตัว สำเภาจำเรียงไพฑูรย์และจันทร ยกขบวนมาหามิ่งขวัญถึงปากน้ำโพ เพื่อขอเช่าพระที่ว่าขลัง ทำให้มิ่งขวัญรอดตายมาได้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ส่วนยุพินก็ตั้งหน้าตั้งตาทำร้านยุพินบิวตี้ให้สำเร็จ จนลืมไปว่าผู้กองนิพัฒน์หายหน้าหายตาไป แต่ยุพินกลับไม่ใส่ใจ เพราะมั่นใจว่าผู้กองรักตนมาก โดยไม่รู้เลยว่า ผู้กองกำลังหันไปควงอยู่กับศรีกัญญา แพทย์หญิงลูกสาวนายพล แม้มิ่งขวัญจะพยายามเตือน แต่ยุพินก็ยังไม่ยอมเชื่อ มิ่งขวัญได้ประกวดร้องเพลง โดยได้เข้ารอบชิง เพื่อต่อสู้และแสดงให้ยุพินได้เห็นถึงความรักและความจริงใจของตน เมื่อเทียบกับผู้กองนิพัฒน์คนที่จะมั่นหมายกัน แต่ก็ยังไม่เลิกควงศรีกัญญาไปทั่ว ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดใจที่ได้รู้ความจริงเรื่องผู้กอง แต่คนอย่างยุพินจะไม่มีวันยอมแพ้ให้คนที่หนองน้ำผึ้งได้หัวเราะเยาะตนอีกครั้งเด็ดขาด ในที่สุดผู้กองนิพัฒน์ก็เลือกยุพินและทั้งคู่ก็ได้ทำการมั่นหมายกันต่อหน้าทุกคนที่ร้านของยุพินบิวตี้ในวันขึ้นปีใหม่และทำบุญขึ้นร้านใหม่ในคราวเดียวกัน แต่มั่นกันเพียงไม่นาน ผู้กองนิพัฒน์กลับต้องไปรบที่เพชรบูรณ์ ยุพินเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้กองมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ ผู้กองจึงให้คำมั่นสัญญาว่าจะรีบกลับมา และมาแต่งงานกับยุพินให้เร็วที่สุด ยุพินกลับไปใช้ชีวิตของตนเอง หลังจากเสร็จงานศพของผู้กองนิพัฒน์โดยมีมิ่งขวัญคอยอยู่ข้างๆ ในชีวิตของยุพินต่อไป แถมยังมีกองเชียร์อีกเพียบที่อยากให้มิ่งขวัญได้สมหวังกับยุพินเสียที แต่คนสวยและเก่งอย่างยุพินก็ไม่เคยได้เว้นว่างจากหนุ่มๆ มากหน้าหลายตาที่เข้ามาตามจีบ ส่วนไพฑูรย์ก็ตื่นเต้น เมื่อจันทรเจ็บท้องคลอดลูกทำเอาสมาชิกทุกคนในบ้านพากันโกลาหลไปหมด แม่สำเภาและแม่จำเรียง คิดหมายจับคู่ให้ไพฑูรย์ได้แต่งงานกับจินดา เพื่อกีดกันไม่ให้ไพฑูรย์กลับไปหายุพินได้อีก แต่ทั้งจินดาและไพฑูรย์กลับไม่ตอบรับกับสิ่งที่ผู้ใหญ่คิด แถมจินดายังช่วยให้ไพฑูรย์ได้กลับไปใกล้ชิดกับยุพินอีกครั้งทำเอามิ่งขวัญที่ได้เห็นภาพยุพินกับไพฑูรย์กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้ง ถึงกับถอดถอนใจยอมแพ้ ส่วนนางแก้วใจก็ออกจากหนองน้ำผึ้งไปหางานทำที่ปากน้ำโพ เพราะอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองสักที ทุกชีวิตดำเนินไปตามที่ใจแต่ละคนจะเลือกเดิน ทั้งยุพิน ไพฑูรย์ มิ่งขวัญ และจินดา เพราะแต่ละคนต่างก็เจอบทเรียนกันมามากมายในอดีต เหลือเพียงแค่สำเภาผู้ที่คอยลิขิตชีวิตคนอื่นมาตั้งแต่ต้น ที่ต้องทนกับเสียงซุบซิบนินทา น้องกัน ลูกของไพฑูรย์กับนางแก้วใจ ยิ่งโตก็ยิ่งหน้าตาไม่เหมือนใครในบ้าน จนเหมือนกับว่าแม่สำเภากำลังเลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้ที่ไม่ใช่สายเลือดของตน ไม่เว้นแม้แต่จำเรียงคู่หูที่จับคู่ลุยกันมาทุกเรื่อง ก็ยังแทบจะตบจนแตกกันถ้าพูดถึงเรื่องนี้ แต่ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรสำเภาก็ยังรักน้องกันป่านแก้วตาดวงใจ ถึงแม้นางแก้วใจจะมาขอลูกคืน แต่สำเภาก็ไม่ยอมให้ สุดท้ายบทสรุปของแต่ละชีวิตจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในทุ่งเสน่หา ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ